นี่คือยาหลอนประสาทที่มีฤทธิ์รุนแรงสือโย่วเซวียนเป็นคนโง่ที่เห็นอะไรอร่อยก็ทนไม่ได้พอถึงเวลานั้นเราตบไปที่ปากคนแล้วแสดงพฤติกรรมแย่ๆออกมาให้หมด
สืออยู่ค่ะในน้ำผลไม้เธอใส่อะไรลงไป มันคืออะไร เดี๋ยวก็รู้แล้ว รีบอยากอาเจียนขนาดนี้ ดูท่าในนั้นจะใส่อะไรแรงๆนะ
สือโย่วเซวียนอีดอกเธอไม่ได้โง่เลยเธอกำลังแกล้งโง่ใช่
งั้นพี่สาวลองเดาดูสิว่าฉันโง่จริงๆหรือแกล้งโง่
อีดอกทอง เธอแกล้งโง่มาโดยตลอดเธอหลอกคนทั้งบ้านของเรา
เอ๊ะ แทนที่จะมัวคิดถึงเรื่องนี้เธอควรคิดด้วยว่าสุดท้ายแล้วเธอจะจบลงยังไงจากที่ฉันรู้จักเธอเธอใส่ยาลงในน้ำผลไม้หลอกให้ฉันดื่มมันต้องเป็นยาอะไรที่ไม่ดีแรงๆแน่นอนฉันเดานะฤทธิ์ยาคงจะเริ่มออกแล้วสิ
อะไรกันฉันไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดอะไรปล่อยฉันนะ
ไม่มีเหรอ พี่สาวคิดว่าเธอเข้าใจฉันดีใช่ไหมแต่เธอก็ไม่รู้ว่าฉันเข้าใจเธอมากกว่าเธอคิดว่าฉันชอบแย่งของกินยิ่งเธอไม่ให้ฉันยิ่งอยากได้เลยตั้งใจไม่ให้ฉันในทันที กลั่นแกล้งฉันสั่งให้ฉันหอมเหมือนหมาทั้งที่ทำให้ฉันดื่มน้ำผลไม้ยังได้รังแกฉันด้วยฉันเองโง่ก็แค่คิดดอกเบี้ยหน่อย แต่น่าเสียดายแค่ฉันไม่ยอมร่วมเล่นละครกับเธอ แผนการที่เธอคิดไว้ก็จะไม่สำเร็จตลอดไป
นี่เธอ
พี่สาว ลิ้มรสผลกรรมของตัวเองเถอะ
อีดอก ฉันจะฆ่าเธอ ฉันจะฆ่าเธอ
นั่นไม่ใช่ลูกสาวคนโตสืออยู่เคอเหรอ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่าบ้าไปแล้วเหรอ
บ้านตระกูลสือคงโชคร้ายจริงๆที่มองว่าลูกสาวคนเล็กโง่ไม่คิดว่าลูกสาวคนโตก็ไม่ปกติ
สือโย่เซวียน ไอ้สารเลวเธอก็แค่พึ่งพาการช่วยเหลือของป้าตะโกนเสือสมควรเป็นคนโง่ที่ต้องถูกใช้แทนตัวฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อแม่เธอตายเร็ว ที่ทรัพย์สมบัติใหญ่ขนาดนั้นบ้านเราไม่มีทางรับเธอเข้ามาล่ะ ฉันเองก็เป็นคุณหนูใหญ่ของบ้านตระกูลสือนะเธอมีสิทธิ์อะไรมาเปรียบเทียบกับฉัน
เอ๊ะตรงนั้นทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า โอ้โหเรื่องใหญ่เลยอะ บ้านตระกูลสือบอกคนภายนอกเสมอว่าพวกเขาปฏิบัติต่อลูกสาวคนที่สองเหมือนลูกสาวตัวเองไม่นึกเลยว่าวางแผนจะครอบครองทรัพย์สินคนอื่นน่ะ
จากที่ฉันรู้ว่าแม่ผู้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สองของตระกูลสือคือพี่สาวแท้ๆและพี่เขยแท้ๆของสืออยู่เฉิง เป็นครอบครัวเดียวกันไม่คิดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวเลยเหรอ
ความสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรกันเท่าที่ฉันเห็นก็แค่ธุรกิจนั่นแหละ
แล้วแต่งงานที่สืออยู่เคอเคยพูดถึงคืออะไรอะ
ไม่นึกเลยว่าในวันนี้จะมีการค้นพบที่ไม่คาดคิดแบบนี้ พี่สาวพี่สบายดีไหมพี่เมาหรือเปล่าให้ฉันพาพี่ไปพักในห้องนะ
ปล่อยฉันนะ เธอคิดจริงๆเหรอว่าเธอใช้ชื่อคุณนายน้อยของตระกูลเซิ่งแล้วทำตัวโอ้อวดกับฉันได้เขาคือขยะที่ฉันไม่ต้องการ เซิงฮันอุ้ยเขาเป็นหลานชายคนโตของตระกูลเซิงแต่เขาเป็นแค่คนพิการ เขายังฝันมาแต่งงานกับฉันอยู่เลย ไม่มองดูตัวเองเลยว่าเหมาะสมกันหรือเปล่า
เพราะงั้นสืออยู่เคอก็เลยรังเกียจคุณชายใหญ่บ้านตระกูลเซิ่งที่ตาบอด ก็เลยผลักเรื่องแต่งงานให้สือโย่เซียนเหรอ
และสมาชิกในบ้านตระกูลสือยังขาดความเป็นมนุษย์จริงๆ
คุณหนูรองบ้านตระกูลสื่อน่าสงสารเกินไปเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เล็กๆพ่อแม่บุญธรรมก็ไม่สนใจไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดคิดถึงแค่เงินของครอบครัวเขา
บอกให้รู้ไว้เลยนะ สามีในอนาคตของสืออยู่เคอคือทายาทคนที่สองของตระกูลเซิงเซิงอยู่ค่ายตอนนั้นทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเซิงจะเป็นของเราทั้งหมด <laughs> แกนี่มันโง่จริงๆ และคนพิการคนนั้น ก็ลงมาถูกไล่ออกจากบ้านตระกูลเซิงได้เลย
แต่ฉันก็ไม่รู้นะ ทำไมทรัพย์สินบ้านตระกูลเซิ่งเธอถึงมีอำนาจเข้ามาตัดสินใจ แต่ฉันก็ไม่รู้นะ ทำไมทรัพย์สินบ้านตระกูลเซิ่งเธอถึงมีอำนาจเข้ามาตัดสินใจ
เด็กหญิงกบฏรีบหยุดพูดซะ
ขอโทษค่ะปู่ของฮันบี้พอดีอยู่เคอร์ดื่มไม่เก่งเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง ท่านอย่าคิดมากเลยมันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่ อยู่เคยเป็นเด็กที่เรียบร้อยและเข้าใจดีเสมอเธอไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่ดื่มเหล้าแล้วก็เริ่มพูดมั่วแล้วรีบขอโทษขอโทษคุณท่านเซิ่งเดี๋ยวนี้
คุณแม่ฉันทำอะไรอยู่
เธอดื่มมากเกินไปเมื่อกี้เธอทำตัวไร้มารยาทคือทำให้งานเลี้ยงของคุณท่านเซิ่งต้องวุ่นวายยังไม่รีบขอโทษทุกคนอีก
ฉัน
พ่อพูดว่าพี่ดื่มเหล้าแล้วฉันไม่ได้กลิ่นเหล้าเลยพ่อสอนฉันแล้วว่าคนไม่ควรโกหกทำไมพ่อถึงโกหกเองล่ะ
หยุดพูดได้แล้ว เธอเป็นคนโง่เธอจะรู้เรื่องอะไร คุณท่านเซิง ผมกลับไปจะสั่งสอนอยู่เคอให้ดี ท่านเป็นคนใจดีมากๆอย่าไปถือสากับเธอเลย
คำพูดของคุณน่ะผิดไปแล้ว เธอเป็นลูกสาวคุณ และทำให้งานเลี้ยงของคุณท่านต้องวุ่นวาย แต่คุณพูดเหมือนกับว่าคุณท่านเซิ่งตั้งใจจะแกล้งลูกสาวคุณ <laughs>
ใช่เลยคุณหนูใหญ่ของบ้านตระกูลสือพูดคำพูดบ้าๆน่าตกใจขนาดนี้นายสือมากลับอยากยกเรื่องนี้สูงๆและปล่อยลงเบาๆอาจเป็นไปได้ไหมว่านายสือก็อยากได้ทรัพย์สมบัติของตระกูลเซิ่งเช่นเดียวกับลูกสาวของคุณใช่หรือไม่
เป็นเธอ มันเป็นเธอทั้งนั้นที่ใส่ร้ายฉัน เธอไม่ได้โง่เลย เธอแค่ทำเท่านั้นเอง
พี่สาวกำลังเรียกซุนเซนเหรอ
เธอยังทำตัวเป็น ถ้าไม่ใช่เพราะเธอใส่ร้ายฉัน ฉันคงไม่รีบอธิบายให้คนฟังเดี๋ยวนี้
พี่สาวอย่าตีซุนเซนนะซุนเซนรู้แล้วว่าเธอทำผิด
เธอ
พอแล้ว การอบรมในบ้านตระกูลสือตระกูลฉันได้รับรู้แล้ว เจ้าหน้าที่ส่งแขก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ คุณปู่ซ่างคะ ฉันโดนใส่ร้ายจริงๆ ฉันโดนเธอใส่ยา
พูดไปเรื่อย สถานการณ์มันเป็นยังไง ฉันน่ะรู้ดี เธอน่ะวางยาไม่เป็นหรอก ถ้าอยากจะใส่ร้ายเธอ ก็ควรเอาสิ่งที่มันเป็นไปได้หน่อย ไล่แขก จากนี้ไปบ้านตระกูลเซิ่งและธุรกิจทั้งหมด ห้ามให้ผู้หญิงคนนี้เข้าใกล้แม้แต่นิดเดียว
สิ่งที่ฉันพูดคือความจริงทั้งหมด ทำไมพวกคุณถึงไม่เชื่อฉันเลย
ถ้าเธอไม่อยากจะออกไปเองแล้วก็อย่าโทษที่ตระกูลฉันต้อนรับไม่ดี ฉันจะให้คนลากเธอออกไปเลย
ทั้งหมดมันเป็นเพราะเธออีโง่ ไปตายซะ